เผยสเปคเต็ม vivo X Fold สาม Pro ให้กล้องหลัง สาม ตัวจากเลนส์ ZEISS ใช้ชิป Snapdragon แปด Gen สาม ให้จอ OLED รองรับสแกนนิ้วมือใต้หน้าจอ มีข้อมูลว่าว่าที่สมาร์ทโฟนจอพับรุ่นแรกของปีนี้ของ vivo เตรียมเผยโฉมให้เราให้ได้เห็นกันแล้วครับ โดยจะเป็น vivo X Fold สาม Series ที่คาดว่าจะมาด้วยกัน สอง รุ่นคือ vivo X Fold สาม และ vivo X Fold สาม Pro ล่าสุดก็ได้มี render ภาพล่าง และสเปคเต็มๆในรุ่น Pro เผยออกมาเรียบร้อยแล้วครับ โดยทาง Digital Chat Station จอมแม่นเจ้าเก่าในจีน ได้เผยสเปคเต็มของ vivo X Fold สาม Pro ที่มาพร้อมโมดูลกล้องหลังทรงกลมขนาดใหญ่ที่กินไปเกือบครึ่งของฝาหลัง พร้อมด้วยกล้องหลัง สาม ตัว และโลโก้จาก ZEISS ในมุมขวาบนด้วยครับ มีหน้าจอแสดงผลหลักด้านในเป็นแบบ OLED ขนาด แปดจุดศูนย์สาม นิ้ว ความละเอียด สองพันสี่ร้อยแปด คูณ สองพันสองร้อย พิกเซล ส่วนจอด้านนอกก็จะเป็น OLED ขนาด หกจุดห้าสาม นิ้ว ความละเอียด สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด คูณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง พิกเซล โดยทั้งสองหน้าจอยังรองรับการสแกนนิ้วมือบนหน้าจอแบบอัลตราโซนิกด้วยครับ จะใช้ชิปประมวลผล Snapdragon แปด Gen สาม ให้แรมสูงสุด สิบหก กิก ส่วนรอม หนึ่ง เทราไบต์ ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพันแปดร้อย มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็วด้วยสาย หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ และชาร์จไร้สาย ห้าสิบ วัตต์ รันบนระบบบริการ Android สิบสี่ ครอบทับด้วย Origin โอ เอส สี่ โดยฟีเจอร์อื่นยังมีทั้งลำโพงคู่ ไอ อาร์ Blaster มอเตอร์สั่นแกน X และมีมาตรฐานกันน้ำ ให้กล้องหลัง สาม ตัวที่มีเลนส์หลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล เซนเซอร์ OmniVision โอ วี ห้าสิบ เอช พร้อมระบบกันสั่นแบบ โอ ไอ เอส เลนส์ ultra wide ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล เลนส์ periscope สาม เท่า เซนเซอร์ OmniVision โอ วี หกสี่ บี และกล้องหน้าทั้งหน้าจอนอกและหน้าจอในจะอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซลเท่ากันครับ สมาร์ทโฟน vivo X Fold สาม Series ที่จะมีรุ่นน้องด้วยนั้น ก็จะใช้เป็นชิปประมวลผล Snapdragon แปด Gen สอง ครับ